สวัสดีพี่น้องไอ้นิ่มตัวนั้น
ใคร
คนไทยเราไง
ฮะ
คนไทยไอ้นิ่มอะ
ป้ารู้จักเหรอ
เอ้าก็คนไทยเนาะสิบ่รู้จักจั่งใดนั่นก็ไอ้คนกันทรลักษ์อำเภอติดกันกับบ้านป้ายาวออกมาเอาของนั่นไอ้นิ่มกับกันทรลักษ์อำเภอเดียวกันอำเภอติดกันกับบ้านป้าห่างกันประมาณสามสิบสี่สิบโลนั่นน่ะ
อืม
เอาลุยเซิญน้องน้ำมันก็คิดว่าหม้องนี้เป็นน้องน้ำเอา
ซิมซิ
<laughs> มันอยากกินเขาวอยู่อันมันอยากกินตำถาดอยู่น้องน้ำพี่น้องตำแล้วข่อยฮ้อน กินแม่มอยู่เฮือนนี่แหละ
เอาซ่อนก็ว่ามา
เอากูกินมือเนาะคิดซะว่าหม้องนี้ละค้างบ้านป้านี่เป็นน้องน้ำมันบ่นัดไว้ล่วงหน้าเว้ยเอากิน ลุย
อืม อันนี้ใส่อันนั้นแหละ
ถูกใจบ่
อืม
ข่อยฮ้อนแห้งหลายพี่น้องข่อยกินแต่น้ำมื้อนี้ก็สิตายแล้ว
โอ้ตัวนี้ยิ่งร้อนใหญ่หนูจะนอนจุด
ส้มตำวันนี้ไม่โอเคเค็ม น้ำปลาร้าไม่อร่อยตำบักหุ่งเค็มมื้อนี้
เพิ่ม
อืม แต่ว่าคันกินกับข้าวปุ้นก็พอดีแหละอืม
ดูตัวแค่นี้ก็กินน้ำหก
โอ๊ยก็เบิ่งแหน่พุงน่ะ
หนูกินน้ำหก
กินน้ำอยู่นี่ว่ามันสองลิตรแล้วบ่ตั้งแต่อยู่มาแต่ยามแล
มากินส้มตำกันเด้อ
แม่พินก็บ่ทันได้มีเวลาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงาน นั่งเมื่อย คลิปก็ลงช้าแหน่เด้อบ่มีคลิป กินไก่เป็นไงต้มฟ้าว
อืม
เปื่อยให้บ่
อืมบ่เปื่อยหรอก กินไป
กินไปอย่าหลายเรื่องถูกแสเดะน้องขวัญคือสิหิวหลายเนาะจั๊วจ๊ะจั๊วจ๊ะอยู่
เมื่อวานก็กิน
อืม
ส้มตำบ้านแม่บี มองเห็นแต่พริก
โอ๊ยอีนั่นก็ใส่พริกหลายอีหลี
เขาถือว่าเขาซื้อเขาซื้อพริกมาถูก
จ้ะพริกที่เอามาวันนั้นน่ะที่มึงเด็ดลูกเล็กๆน่ะนะโอ๊ยมื้อเรากินมื้อเห็นบ่มื้อเราไปกินข้าวปุ้นน่ะ
อืม
จนแสบไส้สแตนแซตระพิซซ่ารถส่งพิซซ่า เขาก็สิแค่คันพิซซ่าก็สิเปรียบเทียบบ้านเราก็สิผัดกะเพราล่ะไปพี่น้อง อาหารหลัก อืมแค่นี้แหละเด้อพี่น้องเด้อกินก่อน ไม่ไหวจะเคลียร์หิว